E passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ครูแดนแสนดีพามากินแนวแซ่บๆนัวๆอีกแล้วครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาเคยกินตำต่างๆนานามาแล้วนะครับ ตำบ่ว่าสิเป็นตำข้างปลาหมึก ตำซั่ว ข้าวปุ้น อันใดต่างๆนานามาแล้ว มื้อนี้บ่ต้องกินตำครับพี่น้อง มากินยำบักม่วง มื้อนี้ครูแดนแสนดีเฮ็ดยำบักม่วงครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะ บักม่วงนี่ซื้อมาจากตลาดเด้อพี่น้อง บักม่วงหยังบ่ลืมชื่อแล้วล่ะนะครับ แต่ว่ายำแล้วก็สิแซ่บคือเก่านั่นล่ะนะครับ เครื่องของมันก็บ่มีหยังหลายครับ น้ำปลาแดก ผงชูรส แล้วก็พริกป่นครับ ใส่ได้หลาย แดงจึ่ง มันจั่งแซ่บครับพี่น้อง มันจั่งสีสันสวยงาม อันพวกน้ำตาล พวกอิหยังนี่อย่าไปใส่นะพี่น้อง พวกกุ้งแห้งกุ้งหยังเสียรสชาติครับพี่น้อง ใส่แค่นี้แซ่บ เอาละ บ่เว้าหลายยายห่างครับพี่น้อง มาลองซิมกันเบิ่งว่ามันสิแซ่บส่ำใดนะครับ นี่คือยำบักม่วงครูแดนแสนดีครับ สูตรของครูแดนแสนดีเอง มาครับพี่น้อง น้ำลายแตก โอ้ย น้ำลายแตกพากๆเลยพี่น้อง สองนิ้วเลยพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บคัก บรรยากาศก็ดี อยู่เทิงอาคาร 5 ครับ ชั้น 4 ลมเย็นสวยสวย ซดยำบักม่วงเผ็ดๆ แซ่บๆ มานะครับพี่น้อง คันผู้ใดอยาก อย่าไปถ่า ฟ้าวขึ้นมา ชั้น 4 อาคาร 5 โรงเรียนโนนไทยคุรุอุปถัมภ์ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ แดนแสนดี ครูแดนแสนดี ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ